ครับ
นี่เพื่อนๆเห็นยางแบบว่า
ใช่ครับ
บ้างๆเถื่อนๆนี่ ไม่ธรรมดานะ
ตัวนี้เป็น
สตอม
ใช่ครับคือถัง
คือสีเหล็กเลยเหรอ
สีเนื้อถังเดิม
ทำไมเลือกทรงคลาสสิกเพราะว่าผมเห็นเขาใส่กันแต่
ว่า
เรื่อง LED
เป็นผ้าหนังช้าง
หนังช้างนะฮะ
เราเรียกกันอย่างนั้น
เพราะว่า
ยางในเก่านั่นแหละครับเอามาตัด
ยางในเอายางในจริงๆมาตัดใช่ไหม สวัสดีครับพี่เล็ก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้มาเจอพี่เล็กนะฮะ เหตุผลที่มานี่เลยครับเจ้าตัวที่อยู่ข้างๆพี่เนี่ย Interceptor ใช่ไหมพี่
Interceptor ครับ
โอเคครับอันนี้รถพี่เองเลยเนาะแต่งเองนะ
RE650 ใช่ครับใช่ครับเราก็บอกคอนเซปต์ช่างเข้าไปนะฮะบอกร้านไปว่าเราต้องการอะไรบ้างคอนเซปต์เราเนี่ยคืออยากได้อะไรที่มันดู
อ๋อ
น้อยๆหลักการผมคือดูน้อยๆดูคลาสสิกนะ
ครับผม มินิมอล
ใช่แนวมินิมอลจริงๆใช่ครับ
อันนี้ไปแต่งที่ไหนมาครับเนี่ยเดี๋ยวบอกช่าง Wsw อีกแล้วนะครับชื่อนี้ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ
WSW Custom ครับผม ครับ
เรื่องผลงานอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มนี่เลยฮะ อันนี้แฮนด์เป็นทรงอะไรพี่
แฮนด์เนี่ย เป็นทรงคล้ายทรงเป็นติด scam หน่อยๆแต่ไม่ได้สูงมากใช่ครับแต่ว่าคือจริงๆอ่ะเราทำให้มันเป็นไซส์เท่ากันเหตุผลเพราะว่าอยากจะเผื่อว่าออกทริปหรืออะไรเนี่ย
camber เนี่ยอ๋อครับผม อ๋อครับผม
จะได้ติด
อ๋อ
บาร์ติดอะไรที่จำเป็น
อันนี้กับอันนี้คือมันเท่ากันใช่ไหม
เท่ากันครับ custom สั่งทำฮะอันนี้วัดตัวตัด
ก็คือที่โดนมาเท่าไหร่จำได้ไหม
แฮนด์
เอาไม่ค่อยแน่ใจเอางี้เดี๋ยวขออนุญาตเพื่อนๆแต่คราวนี้เราจะไม่ค่อยถามราคานะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆเคยดูรีวิวเราอะ
<laughs> จำไม่ได้
Wsw อะ
ครับ
ราคามันก็จะใกล้เคียงกันหมดนะเพื่อนๆก็เดี๋ยวย้อนกลับไปดูนะใครไม่ดูเดี๋ยวเคืองนะ
ใช่ใช่ราคาจะใกล้เคียง ครับ
<laughs> อันนี้ปลอกแฮนด์
ปลอกแฮนด์
ปลอกแฮนด์เป็นทรงอะไรครับพี่ข้าวหลามตัดเหรอ
ข้าวหลามตัดแฮนด์ ก็ของแท้
อันนี้คือพี่เลือกเป็นสีน้ำตาลเพื่อจะให้เขาคอนเซ็ปต์
ของ บิเวลใช่ครับ
อ๋อโอเคเนี่ยเพื่อนๆดูนะ
ครับ
และอันนี้ก็คือเป็นสวิตช์
สวิตช์จิ๋วตัวเล็กตัวเล็กครับ
มันมีสองปุ่มอย่างเงี้ยพี่
ใช่ครับ
ม
ปุ่มั
นคือบอกอะไรบ้าง
ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวคือคู่บนนะครับ
อ๋อนี่คือมีไฟเลี้ยวบนนะครับ
ครับอันนี้ ตัวนี้เป็นสตาร์ทนะครับสตาร์ทครับ
สตาร์ทนะครับ อันนี้คืออะไรพี่
ตัวนี้แตรครับ
แต่อ่ะแล้วงี้
ครับ
off run มันอยู่ไหนพี่
off run off run อยู่ด้านหน้าครับ ด้านหน้าครับ
อ๋อ นี่เพื่อนๆดูมันไม่ได้มีแค่สองอัน
ใช่ครับ
มันมีด้านหลังซ่อนอยู่
ใช่ครับ
ทางงุ้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ฝั่งนี้ไม่มีฝั่งนี้ด้วยครับ
อ๋อฝั่งนี้ผมขอเดานะ
ครับ
ไฟสูง
ไฟสูงครับ
โอเคเข้าใจนะเพื่อนๆถ้าติดมานี่ไม่ต้องกลัวว่าจะใช้งานไม่ได้นะมีครบนะไฟเลี้ยวซ้ายขวาแต่
ไฟสูง ไฟสูงครับ ครับ ครับ
off run ครบนะครับสตาร์ท
มีครบครับขาดแค่ตัว diff ไฟหน้าอย่างเดียว
ก็คือจริงๆก็ถ้าเราจะ stop ก็คือเราก็ต้องกดอันนี้เอา
ใช่ใช่ใช่ stop ไฟหน้าใช่
กด ใช้ความเร็วนิดนึงเพื่อนปึ๊ดปึ๊ด แล้วก็ stop ไฟหน้า
ทำนองนั้นทำนองนั้นใช่
นะครับแล้วก็อันนี้สวิตช์อะไรครับเพิ่งเห็นเมื่อกี้
ตัวนี้เป็นสวิตช์ของตัวนี้ครับตัวสปอตไลท์สปอตไลท์วินเทจ
นี่เพื่อนๆนี่เป็นสปอตไลท์ด้วยวินเทจด้วยนะ
สปอตไลท์วินเทจของ
โอเคเดี๋ยวเราค่อยเจาะรายละเอียดนะเรามาดูข้างบนก่อนนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ข้างหน้านี่ตามสไตล์ Wsw นะครับที่เขาชอบทำกัน
ใช่ครับ
ตัด
เฉือนเลยครับตัวนี้กลึงทิ้งเลยครับ
เฉือน จริงๆมันเป็นตัวบ้ากุญแจเนาะ
เป็นเบ้ากุญแจ
ตอนนี้มันหายไปแล้วไปอยู่ไหนครับพี่
ใช่ครับ อยู่ด้านข้างครับย้ายมาด้านข้าง
นี่นะ
อ่า
อ๋อนู่นใช่ไหมครับนี่ฮะ
ใช่ครับ ย้ายมาด้าน
ใช้ได้ปกตินะครับของเดิม
ใช่ครับ
นะฮะนี่ก็คือตัวเบ้าเดิม
ครับ
กุญแจดอกเดิมนะครับเรามาดูด้านหน้านะฮะแล้วอันนี้เราต้องเปลี่ยนสายไหม
ย้ายเดิมครับย้าย เปลี่ยนหมดเลย
เพราะว่าแฮนด์มันสูงขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ก็เปลี่ยนด้วยใช่ไหมพี่
เปลี่ยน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 หมดเลย
ก็คือเป็น ครบเซตเลยใช่ไหมแต่ว่า
ใช่ครับ
แยกกับแฮนด์ราคาหมายถึงอ๋อก็คือถ้าเพื่อนๆซื้อแฮนด์สูงอ่ะเราจะเปลี่ยนต้องเปลี่ยนนี้ด้วยคือซื้อแยก
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ แล้วใช่ครับแล้วแฮนด์ custom เนี่ยคือข้อดีคือเราสามารถสั่งเราก็ซ่อนสายทั้งหมดอยู่ในนี้เลย
อ๋อ นี่
มันก็ดูเกลี้ยงไปหมดใช่ไม่มีอะไรรก
ใช่ใช่ใช่ เพื่อนๆดูนะ นี่มันมีสายคลัตช์ใช่ไหม
ครับ
แต่อันนี้มันหายไป
ครับ
สายสวิตช์
ใช่ครับ
มันมีใช่ไหม
ก็เนี่ยครับซ่อนแล้วก็มารวมออกแค่จุดเดียว
นี่ไงมาโหนี่
ใช่ครับ
ก็คือเจาะจากด้านนี้
ก็ของเรามินิมอลครับ
ครับผม
เมื่อมินิมอลแล้วก็อะไรก็ต้องดูน้อยไปหมดดู
อ๋อครับผมได้ฮะ
ฮะฮะ
แล้วอย่างนี้ค่าทำอ่ะสมมติว่าถ้าเกิดผมใช้แฮนด์เดิมไปเจาะได้ไหมเขารับไหม
ก็น่าจะได้ครับถ้ารูภายในมันได้นะครับ
แล้วอันนี้เขาคิดยังไงพี่ค่าเจาะ
ค่าคิดครับคิดครับ
โอเคเนาะประมาณนี้แล้วก็กระจกก็พี่เลือกเป็นกระจกใต้
<laughs> ฮะ ครับคิดเป็นค่าแรงครับ ใช่กระจกใต้แฮนด์เพราะว่าแฮนด์อันเนี้ยเซตไว้สูงหน่อยเพื่อให้ขับสบายครับก็เลย
แฮนด์นะเพื่อนๆ ก็คือเวลาเลี้ยวมันก็ไม่ติดอยู่แล้วนะ
ใช่ใช่ครับเห็นพอดีเลยฮะเห็นระยะผ่านแขนพอดีเลย
พอดีพอดี ฮะแล้วก็มีมาอะไรนะครับหูช้าง หูช้างนี่ก็เป็นงาน CNC นะ
CNC ครับ
ไฟหน้านี่เดิมไหมพี่
เดิมครับเดิมเดิม
เดิมเนาะประมาณนี้นะแล้วก็
ครับ
ไฟเลี้ยวเราก็เปลี่ยนใหม่เพราะว่าให้มันแบบ
ให้มันเล็กๆใช่ครับ
เล็กน้อยมินิมอล <laughs> ฮะแล้วก็ล้อหน้านี่พี่ใส่ล้ออะไรครับเนี่ย
<laughs> ล้อหน้าเป็น ไซส์รถไซส์มาครับเท่าไซส์ Triumph นะครับ
หน้ามันกว้างขึ้นไหมผมสังเกตเนี่ย
เป็นไซส์เดิมเดิมล้อหน้ามัน อ๋อล้อหน้าเป็นยังเป็น18อยู่เนาะ
18ใช่ล้อหลังไหม
18ใช่ใช่ครับ
อ๋อก็คือ
ย้ายหลังมาใส่หน้าครับ
เอาหลังมาใส่หน้าข้างหลังก็เลยไปใส่18แทนเอ้ย17
ถูกต้อง 17แทนถูกต้องครับถูกต้อง
ก็คือไซส์ยางก็จะเป็น120นะครับทับ 17
120 ล้อหน้า
เอ้ยทับ70 แล้วก็ขอบ18นะเพื่อน
ครับ เป็น 120ล้อหน้า150ล้อหลังครับ
ๆเห็นยางแบบว่า
ใช่ครับ
บ้างๆเถื่อนๆนี่ ไม่ธรรมดานะ
ตัวนี้เป็น Pirelli
Scorpion นะ
Pirelli Scorpion ครับ
Scorpion Pirelli นะ
ครับ
ราคาไม่เบานะเท่าไหร่ครับพี่จำได้ไหมคู่หนึ่ง
หมื่นกว่าบาทครับ
10,000 กว่าบาทนะเพื่อนๆอยากได้นะ
ยางคู่ละหมื่นกว่าบาท
นี่แหละ 10,000 กว่าบาทนะครับหน้าหลังโอเคเรามาดูต่อนี่อันนี้เลย
ครับ
คันแรกของช่องเรานะครับ
ครับ
อันนี้ทำสี
ดิบครับดิบครับขัดเลยฮะ
หรือยังไง อันนี้คือเหล็กเหรอ
ใช่ใช่ครับคือถัง
คือสีเหล็กเลยเหรอ
สีเนื้อถังเดิมเลยครับ
สมมติพี่ซื้อสีอะไรมา ของเดิมจำได้ไหม
เดิมรถเป็นดำฮะ
ดำแล้วพี่อ๋อคือของเดิมไปดำแล้วคือไปลอกสีแล้วก็ขัดให้มันเงา
ใช่ครับขัด
เฮ้ยเพื่อนๆดูดิ
เป็นครับก็ใช้ความพยายามของช่างอะครับก็ขัด
อ๋อ
ขัดปั่น
แต่เขาขัดแบบว่าอะไรนะ
เขาขัดดีมากครับขัด
ขัดเป็นทางเดียวกัน
ใช่ครับ
ผมรู้เลยว่าต้องมีคอมเมนต์ถามแล้วมันจะเป็นสนิมไหมพี่
ก็มีโอกาสครับผมเคยใช่ครับผมเคยเห็นบางคันที่เป็นสนิมผมก็ว่ามันก็
มีโอกาสเป็น
ถ้าเป็นสนิมผมจะปล่อยให้เป็นนะ
อ๋อก็คือส่วนตัวพี่ชอบความดิบ
<laughs> ใช่ผมให้ความดิบ
ใช่อันนี้คือเพื่อนๆต้องเข้าใจนะคนที่เขาเลือกที่จะทำแบบเนี้ย
ครับ อ่า
คือเขา
ยอมรับความเสี่ยงนั้นเอางี้แล้วกัน
รู้อยู่แล้วว่าอนาคตมันต้องมาแต่เขาชอบมันเป็นสไตล์ถ้าเพื่อนๆรถยนต์แนวอะไรและหลอด
คือใช่ใช่ ใช่ครับ อ่าใช่และหลอดอะไรใช่ใช่ครับใช่ครับ
ดิบๆเถื่อนๆนะ ประมาณนั้นนะครับก็แปะสติกเกอร์นี่อยู่ใต้คอมเมียมใช่ไหมหรือว่าแปะข้างนอก
เอ่อ
เอ้ยแปะ แลกเกอร์
อยู่ใต้แลกเกอร์ครับ
ก็คือแปะสติกเกอร์ก่อนแล้วก็
เป็นสติกเกอร์แล้วก็
สติกเกอร์แปะ <laughs> พูด
ใช่ครับ
ลิ้นพันแล้วตอนนี้ <laughs> นะครับ
เป็นแลกเกอร์เคลือบ
แล้วก็
ใช่
โดนมาเท่าไหร่จำได้ไหมพี่ค่าทำอย่างเงี้ยเพราะว่าปกติผมเจอแต่ทำสีไง
ถังเหรอฮะ
อ่าฮะ
8,000ถ้าจำไม่ผิดประมาณ
โหพี่เขาขัดแล้วก็เคลือบนะ
ขัดแล้วก็เคลือบใช่ครับแล้วก็ตัด
ประมาณ 8,000 นะ
Enfield ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับผมพี่ทำไอ้นี่ไปด้วยอะไรนะ powder coat ใช่ไหม
powder coat ไล่ดำผมพยายามไล่ดำจุดที่จำเป็น
หาครับผม
ครับก็ไล่ดำจุดที่จำเป็นทั้งหมดแม้แต่ฝาข้างเดิมเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นสีแบบนี้นะครับ
ตอนมันสีเงาเนี่ย
ใช่ไหมสีเงาผมก็สั่งเป็นทำด้าน
ใช่ของผมเป็นสีเงา ดำด้านแต่ด้านอันนี้คือไม่ใช่ด้านธรรมดาทั่วไปนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไปซื้อสีกระป๋อง
ใช่ครับ ครับ <laughs> ไม่
สเปร ย์ดำด้านอ่ะ
ครับ
มันจะไม่ได้ดำด้านอย่างนี้นะเพื่อนๆมันจะเป็นดำด้านแบบ
ครับ
เนี่ยเหมือนยางเงี้ยด้านๆแบบอย่างเงี้ยไม่สวยอ่ะแต่อันนี้คือแบบมันยังมีความเงานิดๆถ้าเพื่อนๆสังเกตมันจะมีความเงานิดๆแต่มองก็คือมันก็คือสีแมตต์สีด้านนะฮะแต่เวลาเช็ดทำความสะอาดอ่ะมันเช็ดทำความสะอาดได้ซึ่งสีกระป๋องอ่ะนะ
ใช่
มันจะไม่สามารถเช็ดอย่างนี้ได้นะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น อยากบอกเลยว่าเนี่ยถ้าเห็นของจริงน่าจะบอกว่าสวยมากนะฮะ นี่เพื่อนๆดูนี่เหมือนยิงทรายเลยนะดู รายละเอียดเลยโคตรงาม ประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูนี่พี่อันนี้สปอตไลท์พี่เลือกเองเหรอครับ
เลือกเองครับ
ทำไมเลือกทรงคลาสสิกเพราะว่าผมเห็นเขาใส่กันแต่ LED
ใช่ครับคือผมอยากให้เป็นไฟวินเทจที่มันออกเหลืองเป็นแสงเหลืองครับเป็น
วินเทจเพื่อนๆดูไปด้านหน้า แสงเหลืองนะฮะ
ใช่ครับเป็นเหลือง เป็นเหลือง
สว่างไหมพี่ไฟ
สว่างครับสว่างสว่างช่วยได้จริงแล้วก็
สว่างนะ
ยังไม่เขาเรียกอะไรอ่ะ ใช้งานได้จริงแล้วก็ยังไม่ทิ้งความวินเทจ
ฮะ ใช่ใช่เพื่อนๆดูดิ
<laughs> ครับ
แล้วก็ติดกับอะไรนะกันล้มปีกนก
ใช่ครับ
กันล้มปีกนกล่างนะนี่เพื่อนๆดู
ก็อันนี้ใช้ประโยชน์สองทางเลยคือใส่กันล้มไปเพื่อจะได้ใส่ไฟดวงนี้ด้วย
กันล้มด้วย ฮะ
นะครับ
เนี่ยครับเพื่อนๆต่อไปพี่เขาขับก็ไม่มีวันล้มแล้วนะ เพราะว่ามีการล้ม
ใช่เพราะมัน <laughs>
แซวนะครับก็อันนี้ท่อเป็นฟูนะเป็นของโลเวลนะครับ
ครับ ใช่ครับท่อเป็นฟลูของโรเวล
นี่ฟูเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท้ายคลิปเดี๋ยวมีอะไรอีกนะครับพี่เบาะนี่เพื่อนๆโลโก้บอกอยู่แล้วครับอันนี้เป็นลายปักนะเพื่อนๆไม่ใช่เอาสีระบายนะ
ส่ง อ่าครับ ครับ เป็นลายปัก ลายปักครับ
<laughs> เป็นด้ายปัก
ครับ
Wsw อันนี้เองพี่เลือก
ตัวนี้เป็นหนังใช่ครับเลือกเองให้เป็นดิบให้มันดูเป็น
ก็คือตัดท้ายมาด้วยเนาะ
ตัดท้ายเขาเรียกว่า
เขาเป็นเรื่อง
เป็นผ้าหนังช้าง
หนังช้างนะฮะ
เราเรียกกันอย่างนั้นนะครับ
แต่ไม่ใช่หนังช้างจริงๆใช่ไหม <laughs> โอเคเขาเรียกว่าลักษณะมันใกล้เคียงกับหนังช้างเขาเลยเรียกหนังช้างโอเคก็คือเป็นสีน้ำตาลนะครับเข้ากับปลอกแฮนด์เลยนะ
ไม่ใช่หนังช้างจริงๆแต่ว่าคนเขาจะเรียกหนังตัวนี้ว่า ใช่ ใช่ครับเขาเรียกแบบนั้นครับ ครับ
ฮะอันนี้คือพี่ก็ ไปตัดท้ายมาคือเราเลือกเองเลยใช่ไหม
เลือกเองเลือกเอง
ก็คือเราเดินไปบอกเขาเลยใช่ไหมพี่ว่าอยากได้ประมาณนี้
เลือกเอง วัดเลยใช่ใช่
จริงๆ ผมก็รีวิวรถ Wsw มาหลายคันแล้วปกติเขาจะแบบยาวกว่านี้ของพี่นี่คือแบบ ดู
ค่อนข้างสั้นค่อน
กลมๆเนี่ยเพื่อนๆดูนะดูมนๆ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งคันอื่นมันจะดูเพียวอันนี้ก็คือพี่ก็คือเลือกเองเหมือนกัน
ใช่ เลือกเองครับเลือกเอง
ฮะอันนี้เขาเจาะรูไว้ให้ด้วยเหรอ
เลือกเอง
อันนี้ไว้ใส่อะไร
เจาะรูไว้เผื่อในอนาคตเผื่อใส่แหลกอีกข้างครับ
อ๋อนี่เพื่อนๆนี่ข้างนี้มีอะไร
ครับ
มันจะมีขาโอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนบังโคลนหลังมาใหม่เนาะ
อันนี้ใช่ครับ บางคนหลัง
ไฟอันนี้ของอะไรอนาล็อกใช่ไหมพี่
ของอนาล็อกครับ
เขาก็อะไร แต่ละอย่างก็โอเคเลยนะพี่
ครับ
เนาะ แล้วก็มีอะไรอีกพี่ ไฟเลี้ยวอันนี้เราก็ดูไปแล้วเนาะเรามาดู rack ท้ายดีกว่า
ตัวทั่วไป ครับ
rack ท้ายนี้พี่ก็ติดมาจาก Wsw ป่ะ
เป็นงาน custom เฉพาะไม่ใช่แบบมันไม่ใช่งานสำเร็จรูปนะฮะเพราะอันนี้มียึดจุดเพิ่มสร้างครับเพราะว่าจะยึดตัวนี้เพิ่มด้วย
เหตุผลที่มันเป็นงานสร้างเพราะว่าพี่เขาไปตัดท้ายมาใช่ไหมเพื่อนๆ
ครับ
แล้วรูเนี้ยมันเจาะมาเนี่ยก็คือใช้มือเจาะแน่นอนมันไม่ตรงกันอยู่แล้วนะครับแต่ละคันเนาะ
ฮะ ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นไอเนี่ยก็ต้องสร้างใหม่ให้รูเนี้ย
สร้างอันนี้สร้างใหม่ทั้งชิ้นใช่ครับ
กับตัวเนี้ย แล้วก็ตัวเนี้ยมันพอดีกันครับ
ใช่ ครับ
แล้วกระเป๋านี่
กระเป๋าของ Rubber Killer ครับ
Rubber Killer เท่าไหร่พี่บอกราคาได้ไหม
Rubber
สวยอ่ะ
5,000ประมาณนั้นเป็นยางในรถ10
เขาคือนะครับ
ล้อครับ
ใช่เพื่อนๆดูดิ
ใช่ครับ
เหมือนยางในรถ10 ล้อป่ะใช่ครับ
เพราะฉะนั้นทุกใบจะไม่เหมือนกันเลย
โอเคนะครับเพื่อนๆเป็นลายยางในเนาะฮะ ก็แต่ละใบมันจะไม่เหมือนกัน
<laughs> จะไม่เหมือนครับ
คือความพิเศษของกระเป๋าตัวนี้นะเพื่อนๆมาดูกันนะ
ความรู้สึก ครับ
ลายเนี่ยซึ่งมันเป็นลายตัด ใช่ไหมเขาตัดเอามาตัด
ใช่ครับก็คือยางในเก่านั่นแหละครับเอามาตัด
แล้วมา ยางในเอายางในจริงๆมาตัดใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้ลายเนี่ย
ครับ ครับ
ทุกใบจะไม่เหมือนกันเพราะว่ามันไม่มีทางที่จะตัด ได้ตรงเดิมหรือว่าตรงเดิมยางมันก็ไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ครับ
หล่อมาเท่ากันอย่างนี้เนาะก็คือจะเป็นเอกลักษณ์ใบใครใบมันนะฮะ
ครับครับ ใช่
นี่นะครับยี่ห้อ โอเคแล้วมีอะไรเพิ่มอีกพี่แล้วนี่เรามาคุยกันตรงนี้ป่ะอันนี้ก็คือที่เราตัดเบ้ากุญแจก็คือจะย้ายไม้มาฝั่งนี้
ใช่ครับ
เบ้ากุญแจอยู่นี่อันนี้ใช้งานได้ปกตินะพี่นะ
ใช้งานได้ปกติ
ผมขออนุญาตนะ
ปกติลองดูได้เลยครับ
นี่นะครับเพื่อนๆมีปัญหาในการมองไหมพี่มันอยู่อย่างเงี้ย
ครับ เราไม่ค่อยได้มองมันแต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าเราต้องการมองมันเรารู้เราไม่ได้มองบ่อยๆอยู่แล้วครับ
อ๋อเราไม่ได้มองอยู่แล้ว ถ้าเราต้องการมองมันเราก็ยังที่จะ
เราก็ มันยังอยู่
สามารถมองมันได้นะ
แล้วที่สำคัญเนี่ย จอเดิมเนี่ยมันมีไฟสถานะ
ฮะ ครบ
ที่ครบ เราอย่างน้อยเราเช็ครถเราได้ครับว่ามีความผิดปกติอะไรไหมครับ
ครับผม
ครับ
ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูท่อ
ครับ
ฟังเสียงนะเรามาถามพี่ก่อนอนาคตมีความคิดว่าจะแต่งอะไรเพิ่มไหมพี่
จะเปลี่ยนจะโมอาจจะเปลี่ยนโช้คหลังเป็น อาจจะเปลี่ยนโช้คหลังนะครับแต่โช้คหน้าคงเปลี่ยนแน่ๆก็คือจะทำไส้
ฮะ ก็คือไส้เป็น Öhlins
Öhlins ใช่ครับ
ฮะแล้วข้างหลังอะข้างหลังพี่จะดูเล็งๆอะไรไว้
ข้างหลังเดี๋ยวเลือกอีกทีครับเพราะว่าต้องเซตต้องดูความสูงด้วยความสูงที่เราต้องการด้วยครับใช่ครับ
อ๋อเพราะว่าแต่ละยี่ห้อมันเซ็ตมาคนละอย่างกันใช่ไหม
ใช่ครับบางทีมันอาจจะเหลื่อมล้ำกันอยู่นิดๆหน่อยๆเรื่องความสูงครับ
ถามอีกอย่างนึงพี่ไอ้ล้อเนี่ยเวลาขี่มันสั่นไหม
ครับ ไม่สั่นเลยครับ
หรือปกติ
ปกติมากครับ
เพื่อนๆเพราะว่าที่ผมถามเนี่ยเพราะว่า มันเป็นบั้งนะครับพร้อมลุยเลยนะเพื่อนๆโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อก่อนนะพี่
ครับ
ก่อนจะตัดคลิป ครับผม นี่รอบเดินเบานะครับพี่ขอนิดนึงนะครับ นิดเดียวนิดเดียว โอเคเสียงดุดันมาก นะครับ เท่าไหร่พี่ถ้าอยากได้ส่งนี้ท่อจำได้ไหม
เอ่อ จำไม่ได้อีกแล้ว
<laughs> โอเคงั้น
แต่ไม่ถึงหมื่น
ไม่ถึงหมื่นนะครับก็ขอบคุณพี่มากนะครับขอบคุณนะครับ
ก็สำหรับคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาพบกับคันนี้นะฮะ สีดำโดดๆเลยนะครับ รับรองว่าสวยแน่นอนนะครับ ก็ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ และคลิปหน้าเราจะมารีวิวคันไหนต่อก็อย่าลืมรอรับชมกันเลยครับผม บ๊ายบาย